ทำไมคนถึงยอมจ่ายแพง เพราะชื่อเพราะความเชื่อ เช่น อยากซื้อ iPhone แล้วของทุกอย่างเลย การสร้างความทรงจำ storytelling หน่อยครับอ่านึกภาพออกไหมฮะ การที่เราจะขายของสักอย่างเนี่ย เราจะทำยังไงให้เขาซื้ออ่ะใช่ป่ะ มันก็มีทั้งเรื่องเล่า เรื่องราว แล้วก็เรื่องของคุณภาพสินค้า มันต้องผสมกลมกลืนเข้าด้วยกันนะ มันต้องผสมกลมกลืนเข้าด้วยกันนะ ยกตัวอย่างเช่นไอ้พวกสินค้าพวกเนี้ย คุณอาจจะรู้มันผ่านแบรนด์นะฮะ แต่ถ้าเป็นเรื่องการกินอาหารนะอ่ะเดี๋ยวนี้ยุคนี้ ยุคนี้แบบเออใครโตขึ้นเด็กโตขึ้นก็อยากเป็นเชฟใช่ไหมอ่า แต่ถ้าโตขึ้นอยากเป็นนายกต้องเป็นทหารนะลูก <laughs> ลูกจะมีโอกาสนะลูกต้องเป็นทหารนะเออ อ่ะมาต่อนะฮะ อ้าวจริงไหมอ่ะเออ เดี๋ยวนี้มันจะมีเชฟนะฮะแล้วมีรายการพวกเชฟด้วยก็จะมีเชฟรุ่นใหม่เกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทีนี้พอเชฟที่มันที่ดังๆเนี่ยเขามีชื่อไงใช่ป่ะเขาไปเขาไปดีกรีมาแล้วว่าเขาเป็นเชฟอ่ะเออพอเป็นเชฟปุ๊บเป็นมิชลินอะไรเงี้ยเออเขาจะได้เขาจะมีดาวของร้านอาหารเขาด้วยนะเห็นไหมนั่นแหละนั่นแหละเป็นเครื่องมือหนึ่งเพื่อบอกเพื่อบอกบอกว่าคุณแตกต่างจากคนอื่นเออมันจะมีมิชลินไกด์อะไรมาด้วยอ่ะคุณจะมีแบบคุณมีรางวัลอะไรมาเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะมันจะทำให้แบบเฮ้ยน่ากินเว้ยเหมือนไอ้อะไรนะไอ้ไข่เจียวปูเจ๊ไฝอ่ะเออมิชลินอ่ะเออเฮ้ยเฮ้ยน่ากินเว้ยเฮ้ยเฮ้ยจานจานเป็นพันเลยนะเฮ้ยทำไมเขาไปนั่งกินกันว่าจานเป็นพันเลยนะเฮ้ยอ่านั่นแหละนั่นแหละเขามีการสร้างเรื่องราวให้มันน่าสนใจ ถ้าเจ๊ไฝไม่มีมิชลินไม่มีมิชลินไปอ่ะคนก็ ใช่ไหมมันก็ดูแบบไม่ค่อยว้าวอ่ะพอมันมีเรื่องเล่ามีรางวัล มีที่มาที่ไปมีการถ่ายทำมีโฆษณาเฮ้ยมันน่ากินเว้ยเฮ้ยเฮ้ยวันไหนผมไปแถวนั้นผมจะแวะไปนั่งกินนะ <laughs> ใช่ป่ะชามละพันนานๆกินทีไม่ได้กินทุกวันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย มันจะน่าสนใจมากกว่า แต่ถ้าแบรนด์สินค้าคุณมันไม่มีเรื่องเล่าเลยเว้ยเหมือนผมเนี่ย สมมติว่าผมเปิดร้านอยู่เจเจมอเนี่ยแล้วผมไม่มีสื่อออนไลน์ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ผมมีแต่สินค้า ผมก็จะขายได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าเมื่อไหร่ผมมีการออกสื่อสร้างเรื่องเล่าเฮ้ยไอพี่คนนี้หน้าตามันกวนตีนเลยเว้ยเฮ้ยนี่ครูแว่นมั้ยน่ะอ่า คนจะเริ่มรู้จักผมใช่ไหมเขาก็อยากสนับสนุนผมใช่ป่ะแล้วมาผมบอกเฮ้ยนี่ครูแว่นมาครับผมดูรายการมา คุณก็ได้ส่วนลดในราคานี้ทันที นี่ไงนี่ไงนี่คือการการเล่าเรื่องของผมเราเล่าเรื่องของร้านผมเป็นแบบนี้นะฮะคือคุณดูจากสื่อ YouTube อยากมาที่หน้าร้านคุณมาได้เลย ที่ตึกจอดรถได้ชั้นสามนะฮะสามสี่ห้าหกจอดรถได้เลยคุณสามารถแวะมาได้ สวัสดีครับ หรือใครไม่สะดวกหรือแบบเฮ้ยเชื่อมั่นไหมเนี่ยเราลองไปดูย้อนหลังดูผมถ่ายวิดีโอมากี่ปีแล้วอะคุณเชื่อไหมใช่ป่ะเฮ้ยสั่งของจะได้ไหมนี่แหละ นี่แหละคือการสร้างตัวตนขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังเนี่ยหลายๆคนก็มาปรึกษาครูมีดอันไหนมันดียังไงผมก็ทำรายการเล่าให้ฟังนี่ไงนี่ก็เป็นเรื่อง storytelling อย่างหนึ่งของร้านผมร้านผมเป็นร้านขายอุปกรณ์แคมปิ้งเดินป่าเสื้อผ้าหน้าผมมีสินค้าหลายแบรนด์แล้วก็แนะนำสินค้าให้ลูกค้าได้นะครับทีนี้นี่คือเรื่องเรื่องเล่าของผมในฝั่งในฝั่งบก ส่วนฝั่งฝั่งทะเลก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เขารู้จักผมอ่ะคนรู้จักผมจากหลายทางเลยนะครับเพราะว่าผมทำธุรกิจหลายอย่าง <laughs> มันก็แล้วแต่คุณจะรู้จักผมในมุมไหนเท่านั้นเองนะฮะบางคนก็ลากสามสี่มุมมาเจอกันเลยเฮ้ยกูทำอะไรบ้างเนี่ยวันๆทำเยอะฮะผมทำงานเยอะหนี้สินเยอะฮะหนี้สินล้นพ้นตัว ก็เลยต้องทำงานนะฮะมีชีวิตวันนี้เพื่องานทำนะครับนี่สมมติถ้ากูไอกุ๊กกุ๊กหรือกูเป็นโควิดมาแล้วนะ ใครมาหมอแล้วไม่ใช่ธนาคารครูแว่นอย่าเพิ่งเป็นไรนะ ครูแว่นครับผมเคยดูสมัย ไปมาอ่ะ นี่ถ้ากูไอกุ๊กกุ๊กมาแล้วนะธนาคารเรียงกันมาเลยนะมีแบงค์ไหนที่กูไม่มีมีธนาคารไหนที่ผมไม่เป็นลูกค้ายกมือขึ้น <laughs> เงียบกิ๊บ มีมีก็มีบางธนาคารล่ะเช่นพวกแบงก์อิสลามอะไรที่มันไกลๆตัวแต่ไม่ค่อยมีอะไรธกสอะไรก็ไม่มี ดูสมัยเราไปเมาไปอ๋อตอนนั้นตอนนั้นเป็นมัลติแคมป์นะฮะก็ทำกับเพื่อนอีกคนนึงนะฮะผมผมทำธุรกิจหลายอย่างนะครับ อ่ะ